การฝืนทำความดีเนี่ยเหมือนกับกิ่งคกขึ้นเขา ที่เราจะทำความไม่ดีเนี่ยเหมือนกับกิ้งคกลงเขา มันง่ายกว่ากันอย่างนั้นแหละศรัทธาญาติโยมเพราะนั้นเรามองดูแล้วว่าที่เราจะทำคุณงามความดีเนี่ยมันจะยาก แต่ว่าทำไปแล้วมันเป็นผลดี เหมือนกับเราเรียนหนังสือน่ะ ถ้าเรียนหนังสือกับไม่เรียนอันไหนง่ายกว่ากัน เราก็ตอบได้เลยว่าถ้าไม่เรียนง่ายกว่าอยู่ตามปกติปล่อยไปตามเลย แต่ว่าเมื่อไม่เรียนหนังสือเราได้ความรู้ไหมเราได้ความฉลาดไหม เรารู้เรื่องต่างๆไหมไม่รู้เพราะเราไม่ได้เรียน เรียนหนังสือกับไม่เรียนอันไหนดีกว่ากัน ถ้าว่าผู้ใฝ่ในทางที่ดีใฝ่ในหน้าที่การงาน ใฝ่ในคุณงามความดีก็ต้องว่าเรียนดีกว่า ถ้าไม่เรียนมีแต่โง่อย่างเดียว เพราะนั้นการที่จะเรียนมันยากไหม เหมือนกับกิ้งคกขึ้นเขาอย่างที่ว่านะ ถ้าไม่เรียนมันง่ายไหมง่ายเหมือนกับกิ้งคกลงเขา การประกอบคุณงามความดีของเราล่ะ เราจะไม่ทำ หรือเราจะทำ ถ้าเราไม่ทำก็ง่ายไม่เป็นไรอยู่เป็นวันๆไป แต่มันดีไหม แต่โค้งสุดท้ายเนี่ยไม่ดีแน่ ว้าเหวอ้างว้างเงียบเหงาเศร้าซึม เราจะมาโวยวายโบกเวกในจุดจุดนั้นมันไม่ทันเสียแล้ว เพราะนั้นเราต้องเตรียมพร้อมตั้งแต่เนิ่นๆตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่นี่แหละ สิ่งไหนควรจะประกอบคุณงามความดีก็รีบรีบทำ เหมือนกับเราเรียนเตรียมในการที่จะรับหน้าที่การงานเราเรียนหนังสือเตรียมพร้อมศึกษาในกิจการงานต่างๆเราต้องเตรียมพร้อม ในเมื่อ งานนั้นมาถึงเราก็ทำได้ แต่เราไม่เตรียมพร้อมอยู่เฉยๆเมยๆผลในสุดคุณงามความดีความเจริญรุ่งเรืองในลาภยศสรรเสริญสุขจะเกิดขึ้นมาได้อย่างไรเพราะเหตุไรเพราะเราไม่เตรียมพร้อม สรุปแล้วก็คืออยู่กับเราทั้งหมดนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ กรรมคือการกระทำ เมื่อเราทำสิ่งที่ดีสิ่งที่ดีก็ตอบสนอง ถ้าเราทำสิ่งที่มันไม่ดีสิ่งที่มันไม่ดีก็ตอบสนอง เราจะเอาอะไรเราจะเอาตอบสนองไม่ดีหรือจะเอาตอบสนองดี มันอยู่กับตัวของเราอีกเหมือนกันเพราะนั้นเราต้องกลั่นกรองต้องศึกษานะ ต้องศึกษาเราจะต้องทำดี